อันยองฮาเซโยพบกับ channel ซังรังแฮโยแคสเกมทุกวัน วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเรา เผลอเข้า map นี้มา ใน map ปลากลัว แล้วก็เห็นเป็นรูปนกแบบอ๋อสงสัยเป็นปลากลัวนกมั้งไม่ใช่มันเป็นอีก map หนึ่งแล้วลองเล่นดูแบบโอ้ my god ถ้าใครอยากจะเล่นแบบนี้เดี๋ยวทำการทิ้งชื่อ map ไว้ให้นะ ก่อนอื่นสุขสันต์วันเด็ก มีใครไปเที่ยวงานวันเด็กหรือเปล่านะ ถ้าไปเที่ยวงานวันเด็กเนี่ยบอกกันด้วยบ้างนะ ได้ของอะไรมาบ้าง ในวันเด็กปีนี้ เราไม่พูดข้ามคำเพลงเข้าไปกันเลย มันจะเป็นแบบ นกเหมือน แนวนกวิ่งอะ วิ่งแบบวิ่งแบบตอนแรกแบบช้าๆพอแบบ คลิกไปเรื่อยๆอะแล้วก็มันจะวิ่งแบบเร็วมาก โอ้โห อันนี้คือนกติด speed <laughs> นกติด speed โอ้โห ไม่ต้องเลยมันติด speed ขนาดนี้ ไม่นะ ไม่นะเวลามันให้น้อยขนาดนี้เลยเหรอ ขออภัยกับอาการกระตุกด้วยนะฮะ โอ้โห แต่เวลามันให้น้อยเกินไปเราขอเปิดเพลงแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอลดแสงหน้าจอแป๊บหนึ่ง มันนี่เกินไป
ว่าไงครับผม อยากบอก
มันแสบ ตา เราก็ไอ้นี่ไปเพื่อนเปลี่ยนได้แล้วทำไมเราเปลี่ยนตัวไม่ได้ เพื่อนเปลี่ยนตัวได้เนี่ยเราก็มีแล้วเนี่ยทำไมเปลี่ยนไม่ได้แป๊บนึงนะ อ๋อ นก นกติด speed นก พี่อาจจะไม่ต้องบอกเคยบอกว่ารถติด speed ใช่รถแบบเทอร์โบใช่ไหมอันนี้นกติดเทอร์โบ ไม่ใช่รถ นกติดเทอร์โบ ไม่ใช่รถแต่แรงได้นะฮะนกตัวนี้นกตัวนี้ใส่ถ่านมากี่ก้อนฮะ ใส่ถ่านมากี่ก้อนคะ ถึงไม่ปรูดขนาดนี้ฮะ โซน หิมะ มันจะช้าๆหน่อย ยืนนิ่งไปเลยกับจุดเริ่มต้น ให้มันนี่ไปเลย เราจะกด สุ่ม โอ้ นกตัวนกทวิตเตอร์ เอ้ยกูผิด ทำไอ้นี้ทำไอ้ที่แบบกดวิ่งแบบเร็วๆเลยนะเดี๋ยวดูว่าเราจะวิ่งได้เท่าไหร่เราขอ เราขอเอานกสีฟ้าไปก่อนจะวิ่ง ขอนี่แป๊บหนึ่ง แล้วก็วิ่งไปเลย โอ้ โอ้โอ้ นกติด speed โอ้ my god นกติด speed เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเจ้านกเจ้านกใจเย็น จะรีบไปไหน เจ้านกบอกว่าจะรีบไปหาอาหารกินแหละดูทรงอย่าเพิ่งรีบ ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปเดี๋ยวสะดุด โอ้โหโอ้โห ตัวสั่นดิ๊ดๆเห็นเพื่อนข้างหน้าไหมเห็นเพื่อนไหม เห็นเพื่อนไหมเห็นเพื่อนไหม เพื่อนค่อยๆไป หยุดเลย เพื่อนแบบค่อยๆไปเพื่อนแบบ เออ ภาษาอะไรเพื่อน พูดภาษานกเป็นไหมฮะ
กับความรักที่ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมครับผม มีหนึ่งผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ๆในช่วงนี้มอบให้กับพี่น้องครับ
อันนี้น่าจะเยอะสุดแล้วนะ เพื่อนก็มายืนออยู่ตรงนี้ เพื่อนบอกว่าประตูเปิดสักทีเถอะ เพื่อนบอกว่า คือฉันเร็วกว่าแต่นายเร็วกว่าเรา เอิม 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 เร็วเกิน เพื่อนเร็วเกิน ยังไม่ไปถึงไหนเลย เร็วเกิน เรายังอยู่นี่เลย เพื่อน เพื่อนแบบ เหมือนหนีไอ้นั่นมา หนีอะไรสักอย่างอะเหมือนหนี ในพานหรือเปล่า เพื่อแบบ ในพานจะตามมาแล้วนะทำไมเธอยังวิ่งช้า เราเพิ่งเล่น เราเพิ่งเล่นแบบนี้ แล้วเราก็เพิ่งมาอัดคลิปแบบนี้นะเพื่อน เพื่อนแบบปลื้ดไปนู่นเลยเพื่อนแบบโอ้โห เพื่อนใส่ในตัดกี่ถังฮะ ขอถามหน่อยว่าเพื่อนใส่ในตัดกี่ถังฮะ เพื่อนใส่ในตัดกี่ถังฮะ ตัวเดิม มันตัวเดิมอ่ะ เราได้ตัวซ้ำ เราต้องขาย
น้ำตาตกลงตกจากวงมันจังสิพ่อพอสิขาดคนจังมึงให้ตายไปจากใจ เขียดที่ข้างข้างเบิดเราจักว่าสักไหก็ยังบ่ตายยังบ่ตายไปจากใจ จาก โอ้
ทำไมขายไม่ได้อะ
สิกินหอด
ทำไมเราขายไม่ได้อะ
ไปของเพียงไอเห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาบ่
มันต้องขายได้ดิ
คิดฮอดเขา
แต่เราไอ้นี่นี่
มันเจ็บเพราะบาดที่ใจ
ไม่เป็นไร ปล่อยไว้ก่อน
ไปคือเบาที่เอา
เอ๊ะ
บ่ได้
เจ้านก
ปากสมัครจนน้ำตาไหล
เจ้านก ตื่น ลุกขึ้นมา ตื่น ตื่น ตื่นมาวิ่งก่อน เมื่อกี้เจ้านกเหมือนแบบวูบหลับไปเหมือนมันง่วง ใจเย็นเจ้านก ใจเย็น อย่าเพิ่งหลับหรือเพิ่งหลับ ทำหน้าที่ ของนายก่อน เอ้ย ของเธอก่อน หรือไปเป็นผู้หญิง เป็นตัวผู้นี่ แล้วเราจะเอานี้ไปยังไงอะ
ย่อย่อย่อ
อืม
ไปปฏิบัติธรรมละแถวเมืองป่าปากมีผู้หญิงสวยมากเอาทองคำมาหลอกล่อมาบอกให้สึกหรือคนละมายืนรอมาบอกให้สึก
อันนั้นสีแดงแปะเออเพื่อนไวไปไหม
ไม่ได้หรอกสิ
ไวไปไหม
ผู้คำพัน
เพื่อนไวไปไหม
ไม่ได้หรอกสิ
ช่วงนี้ยกย้ายใจเบาๆนะคะสำหรับคนที่ง่วง อะไรนะ
เราก็วิ่งเราก็กดไอ้นี้อยู่นั่นแหละทำไมเราไม่วิ่งแบบอัตโนมัติไปเลย แบบไม่ต้อง เลื่อน ไปอ่ะ มันมีกดอัตโนมัติแล้วก็ไอเนี่ย on สองอัน on auto click แล้วก็ on วิ่งทำไมเราไม่ทำตั้งแต่แรกแบบเปิดตั้งแต่แรกแบบงงบ้าทำไมเพื่อนวิ่งไปอ๋อเพื่อนเปิดตรงนี้นี่เอง ถึงว่ามันได้เยอะ เวลาเราอัดคลิปอยู่ตอนนี้คือแมวเรา นอนท่าแปลกนะฮะ
ต้องการคาเฟ่
จริงๆด้วยเพื่อนมาออกอยู่ตรงนี้ auto click อันนี้ auto click ใช่ปะ โอเค auto click ไปทีเดียวเลย ขี้เกียจกดเมื่อยมือ ถึงว่าทำไมเพื่อนยืน ทำไมเพื่อนถึงวิ่งแบบไวอ๋อ ตรงนี้ <laughs> คือเรา โง่มาตั้งแต่แรกใช่ไหมเพื่อน บอกว่าเพิ่งรู้สิไหมอะแก ใช่เราเป็นเด็กใหม่ยังไงล่ะ อ๋อ
ยังคิดถึงเธอยังคิดถึงหอยอ้อ ฉันต้องการให้เธอจดจำเรื่องวันเก่า
โอ้โห
สองเราอยู่เคียงข้างกันเหมือน
ผ่านอันนี้ไป
ไม่หลับไม่นอน
ผ่านช้าหน่อยอ่ะ ไม่เป็นไร
แต่ว่าร่างกายต้องการคาเฟ่ คาปูชิโน่ เนสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า อะไรดีนะบอกคาสมาเร
ระหว่างรอมัน รอเวลามันหมดเราก็มาแกล้งแมว แกล้งแมวเรา มันต้องปรับท่าอย่างเงี้ย หลับดีลูกหลับดีหลับดีๆลูกหลับดีๆมันชอบปรับท่าอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ มันน่ามันขำดีอ่ะ พอมาถึงอีกจุดหนึ่งมันแบบ
สวยนะคะเด้อว่าเถียงจะค่ำ มันไก่ที่หนึ่งเนี่ยนะ
มันแบบ ช้ามาก หรือช่วยแบบนี้ก็ได้ อุ้ย auto click เราก็คลิกไปด้วยอย่างนี้อุ้ย ไวอยู่นะ โอ้โห
ร่างกายต้องการแอลกอฮอล์เนี่ยจังแม่นแล้ว อาเมนบอกแม่นบอกอีหยังไป ชิชิชิข้าวปูชิเนอ เฮ้เฮ้เอสเปรสโซ่ อาราบิกา
ไวเกิน
อะไรดีนะบอกคัสตะพเรนยากินนาบาพังโซ
ไวเกินไป
เฮ้ลาเต้ลาเต้คอฟฟี่คอฟฟี่ เฮ้เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟ่
อะ ไวไวเกินมากไวแบบไวสุดๆแบบ เอาแล้วแมวเราตื่นแล้ว โอเคอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วหลับบาย